สิบเอ็ดนะคะ น้องอาเคมีนะคะ คอสซูชิมะโยชิโกะจาก Love Live Sunshine ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สัมผัสได้ ถึงความผันแปรของพลังเวทหลังเขตแดนแห่งโลกวิญญาณถูกทำลาย แนวโน้มของโลกจะเป็นไปตามมติสวรรค์อย่างไม่ต้องสงสัย ดวงเนตรมารของ Yohane นางฟ้าผู้ร่วงหล่นสู่แดนแห่งพันธสัญญามองทุกอย่างออกจนสิ้นแล้ว Little Demon ทุกตนจงรับไป พลังแห่งนรการนี้
炎咲くまでに謎には裏と表どっちだって全部解き明かすよ。叫びをして待てなさいって言ってみたけど霧の中手がかりはどれも怪しいじゃん。張り込みバレバレめいめい探偵よはね。誰だって秘密を持ってるから怪奇複雑な事件が起きちゃう。どうしてどうしてどうしても何とかしたい。最後に笑ってみせる。これからバイオリン弾いて倍率で戦うけど、いざとなったら我の魔法闇の力にひれ伏しなさい。まだ本気出してないよ。あまだ星をひた隠すなぜから嘘と誠どうなんだって犯人は逃さない。もうそろそろ降参しちゃいなって大きくでかいゴリ無理ジョーカーもっと頑張ろうね。またはだいろくかななはちきゅうじゅうか降りてきなよ目覚めよ今。
ฉันทำลงไปอีกแล้ว นางฟ้าตกสวรรค์อะไรกัน Yohane นี่อะไร Little Demon ซาตาน มันจะไปมีได้ยังไงกัน
間違って謝ってやり直し。今日もだけは失敗でごめんなさい。おかしなとこがいけないなら人生完成。誰だって秘密を持ってるから怪奇複雑な事件が起きちゃう。どうしてどうしてどうしても何とかしたい。最後に笑ってみせる。これからバイオリン弾いて倍率で戦うけど、いざとなったら我の闇の力にひれしなさい。まだ本気出してないよ。あまだ。 Thank you.
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สัมผัสได้
ตกใจด้วยยังไม่จบ <laughs> ตกใจ โอเคค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์นะคะ ชื่ออะไรคะวันนี้คอสเป็นใคร
สวัสดีนะคะ ชื่ออาเคมิจังนะคะ วันนี้เขาเป็นซูชิมะโยชิโกะหรือ Yohane จาก Love Live School Idol Sunshine ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณโคเซไหมคะ ได้ค่ะ กับคอมเมนต์นะคะ ฟังคนสวยคอมเมนต์นะคะสวยเหมือนกัน
ค่ะ ก็ขอชื่นชมเลยนะคะว่า costume แน่นดีมาก เพราะว่าเวลาเต้นสะบัดกระจายไม่หลุดไม่มีอะไรหลุดเลยสะล็อกได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่านี่ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเส้นๆตรงขามันจะร่วงลงมาในนะ เวลาแบบกระโดดหรืออะไร ถือว่าทำได้ดีมากเลยค่ะในเรื่องของ costume เนาะแล้วก็ energy ดีมากดีแบบเหมือนคิดว่าร้องเองเลยอ่ะเออชอบมากเลย energy ดี แล้วก็เต้นดี แล้วก็ใส่ส้นสูงขนาดนี้ยังแบบว่ายกขาเดียวได้คือสุดยอดเลยค่ะ ค่ะ ก็สู้ๆ
ขอบคุณคุณโคเซค่ะ ขอบคุณน้องอาเคมีค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึงค่ะ